อ้าวยึดเอได้แล้วเหรอ
อ๋อ คุณหมอออกมาเล่น
ไอ้
ให้ออกไปกินข้าวข้างนอก ก็
<laughs>
ดำน้ำไปกู น้องดำน้ำดำน้ำ
อาย
เหมือนกูได้ยินเสียงซ้าย อ๋อเรือ
หวัดดีไปละ
ปล่อยพัด มึงเล่น เอ็ม จี ใส่ยืนจริงปะเนี่ย
เอ็ม จี ไฟพี่ เมื่อกี้ก็ฮิปไฟ
ไปเรื่อง
อู้หวัดดีหวัดดี
มันมีตัวหนึ่งเข้าไปนะ
เรียบร้อยพี่แทงแล้ว เลื่อนเหลือยี่สิบ
อยากเล่นก็เข้ามา จอยมา แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไม่โดน กระสุนไม่มี ไม่
หลังเอ
อ่า หวัดดี
ไอ้หมอหมอเอ้ย
โอ้ยเหี้ย
นั่งเรืออยู่พี่แป๊บนึง
ทำไมทำไมมัน scope มันหลุดอ่ะเวลาซูมนาน
เมาส์เองเปล่าเมาส์เองไม่ดีอ่ะ หลุดไปหนึ่งเออ
ๆนั่นดิ
อ๋อเออแต่มันก็จะมีนะถ้าเกิดแบบเมาส์เมาส์ไม่ดีอะเมาส์พังอะมันก็จะกดค้างแล้วมันจะหลุดหลุด ผมก็เคยเป็นเนี่ยต้องเปลี่ยนเมาส์เลยเนี่ย
มีวิธีจูน เดี๋ยวพี่สอนวิธีจูน มึงก็แค่เอาเมาส์ใช่ป่ะจับไว้แน่นๆแล้วก็ทุบกระโต๊ะ
เออใช่ใช่พี่พี่พูดถูกตั้งแต่หลักการที่ผมใช้
เลยทีเดียวเชียว
โอ้ยโอ้ย
ทำแบบนั้นจริงๆ โกหกมึงเพื่อ
ผมขอยืนยันอีกทางหนึ่งอีกเสียงหนึ่งเลยผมก็ทำ <laughs> เราใช้ได้เลยนะ
แล้วแม่งใช้ดีกว่าเดิมด้วยไอ้เหี้ย
เออจริง
กดเป็นสิบกดเป็น
ต้องโดนสักนัดสิวะโอ้โห
อืม
ขอบใจ
ฝั่งเราไม่มีเครื่องบินนี่
ไปไปแล้ว เค sniper ตี้ผมแม่งโคตรโหดเลยแม่ง hip fire ใส่เครื่องบิน
ใช่เหรอวะ
เมื่อกี้มันเอา anti-tank อะเล็งขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงโดยที่ตัวมันยืนอยู่ <laughs> จะเทพไปไหนเนี่ย snipe ฝั่งผม ว้า
ใช่แบบว่า
พี่ไปไหม
อะไรนะ
เรือ
มาดิไปแบบ
ไปหาศัตรูด้านหลังกัน ไปดึงนะพี่ติดฝั่ง
ได้เลย
ไปดึงพี่ผมดันก่อน <laughs> ไปพี่ออกหาเรือ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ออกเรือกัน โอ้โห ยิงรถถังสิวะอย่ามายิงคน
โอ้ย เฮ้ยจริงๆนะเว้ยคือกูเล่นห้องนี้แล้วกูรู้สึกแบบ
อ้าวไม่เกือบเก็บสามแล้วอ้าวมันกำลังชุบ
กำลังนั่งคิดอยู่ตอนนี้ตอนเนี้ยอยู่ในช่วงกำลังคิดอยู่ว่าแบบ มีเปล่าวะ รอบนี้
อู้อู้อู้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ในพุ่มในพุ่ม
เนี่ย
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมความรู้สึกนี้ใช่ไหม
ไอ
ช่วยรถถังนี้ก่อน มันก็หาเรื่องตีจังเลยรถถังอย่าเพิ่งไป เฮ้ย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 อย่าวิ่งมาหมอหมอหมอคาตานาพี่
โอ้ยแย่
สวัสดี เอ้าเดี๋ยวอยู่นี่เหรอ โอ้ ไปดึงนะพี่
ห้องนี้แหละไอ้สัตว์ไม่ได้ชอบหรอกนะแต่ว่า มาได้เล่นทีก็โอเค
เอาแล้วเอาแล้วนอนแล้ว
เฮ้ย โอ้ โอ้ไม่เห็นตัวนอนนั่นแหละหลักการที่ถูกต้องเราต้องคานเข้าไปยิง มาช่วยแล้วมาคานช่วยแล้ว
กูโดนไอ้เหี้ยกูโดน
แตก โอ้ไม่
อยู่ข้างในวะ เดี๋ยว
แตกคู่เลย
มึงเล่นกันตรงไหนวะเนี่ย
เห็นร่องนี่วะผมอยู่กันในร่องอ่ะ
ไปคานอยู่ล่องอะพี่
อ๋อไอ้เหี้ยเล่นกันตรงล่าง
ไปคานอยู่สองคน
เอาเอสมีไหนวะเอาเอสเอาเอลเอสมาเล่น
อุ้ยกระสุนหมด หลบแป๊บ โอ้โหสโมกแล้วมันเอาขวานมาจามเรียบร้อย
ฝากรอดไรเฟิล เอา
เอ้ยหวัดดี โอ้ thank you หมอ
เอ้ยพัดโดนแหละ
โดนน่าจะโดน อ๋อโดนสไนหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะโดน เอ็ม วัน กาเลนไม่เป็นไรพี่ผมเกิดใหม่ละผมเป็นคนใหม่ละ ซ่อมซ่อม เฮ้ยไอ้รถถังคันนี้จะซ่อมไหมก็หนีอีกเอ้า ไปเหยียบกับระเบิดทำไม
เออเมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหมกับระเบิดอ่ะ
ใช่พี่มันขี่หนีผมไปเหยียบกับระเบิด <laughs> เพื่อ
กูก็เห็นกูกำลังยิงให้อยู่ไอ้สัตว์แม่งขับ ขับไปเหยียบเองก็เรื่องของแม่งนะถ้าจะระเบิดอ่ะ
ขอบใจ ขอบใจที่เอาตัวพีชีพให้แต่วันหลังไม่ต้อง โอ้ thank you เป็นไงนะ ว่าอยู่ anti-tank ใคร
ที่อยู่ในบีนะครับน้องๆ
โอเคครับ
กูก็อยู่ในบีพี่
ผมอยู่นอกบีครับ
เข้ามา พูดทำเหี้ยอะไร <laughs>
<laughs> ก็เห็นรายงานตำแหน่งใกล้บีไงเลยบอกว่าผมอยู่นอกบี <laughs> มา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 ซ้อมให้ละ เชอร์แมนดำน้ำไปเลยลูก
เจอแมนดำนา
แล้วมันขี่มาตัดหน้ากล้องพี่ทำไมเนี่ย <laughs> คือคือผมไม่เข้าใจว่าเชอร์แมนคันหน้าพี่มันจะขี่มาบังหน้าพี่ทำไมเนี่ย
ไม่อยากรู้มากนะ
เมื่อกี้มันก็อยู่เลนนู้นนะ อยู่หน้าแล้วทำงานทำการด้วยยิงไหมเออ ผมกลัวจังหวะมันถอยหลังอ่ะมันจะถอยหลังเสยหน้าพี่ขึ้นเนี่ย มันจะทำไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่กลับไปเติมมัน กลับไปเติมแป๊บกลับไปเติมแป๊บ กลับไปเติม พัดมาซับพี่ดีๆนะตอนเนี้ยไอ้ไม่ถึงรอบเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะขับ
ได้เลยพี่ ผมได้ฝึกฝนวิทยายุทธมาจากไอเชอร์แมนคันหน้าผมแล้วเนี่ยแม่งไม่หลบหาอะไรเลยเนี่ย <laughs> แม่งยืนอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้
<laughs> ตั้งแต่พี่ไปจนพี่กลับเนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย <laughs> ผมปั๊มแต้มจากมันได้เท่ากับค่ายิงห้าคนแล้วเนี่ย
มาหลอกหมอถือปืนไฟไอ้หมอมาหมอมา
สามสามวิโอเคพี่เฮ้ยพี่สามวิสามเมตร
<laughs> หมอมา
เริ่มเมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวหมอหมอขอกล่องยาด้วยหมอ หมอวิ่งหนีไปเลย เอ้ยนั่นมันเชอร์แมนใจกล้าของเราดิพี่ <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยเชอร์แมนคันหน้าก่อนถ้ามันตายผมว่าที่เหลือเล็งพี่แน่เลย
ไอ้เสียง เจ บี
โอ้โอ ฝั่งใครอะไรเนี่ยอุ้ยอ๋อฝั่งเราโอเคโอเค ไปพี่
เสียง เจบี ของเราแต่ถ้าเสียงกี้ของมัน
ฮะ
พัดเอาไปลงอาร์เทอรี่ดิ
โอ้พี่เรามีแท้งอีกสองคันมาเสริม <laughs> โอ้ของใครนะอ๋อของฝั่งเรา
ไอ้เสียงกี้ของมันเสียงกี้ของมัน
ฮะโอ้โอ
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้โอโอ้โอโอ้โหกิ้ง โอ้โหกิ้งเลย
เฮ้ยโดนยิง
อุ้ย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 มันตอดเรื่อยๆเลยอะไรเนี่ย anti-tank เหรอ อุ้ย เอาเอาตัวปีนเฉยเลย เอ้ย <laughs> เอาดิ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely.